สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจบไหมบอลโพสต์ถึงเจ้าภาพคลิปเสียงเมียโชครถแห่อ้างรู้เลยใครเป็นใคร ก่อนหน้านี้บอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่ออกมาเปิดอกเคลียร์ใจกันชัดๆต่อหน้าในรายการโหนกระแสซึ่งช่วงหนึ่งของรายการณัฐ จุฑารัตน์เมียโชครถแห่ผู้จัดการส่วนตัวได้ตอบคำถามประเด็นยุติการขึ้นคอนเสิร์ตคู่บอลเชิญยิ้มอย่างกระทันหันเจ้าภาพอีกกว่าห้าสิบงานที่เหลือเขาเสียหายจะถูกฟ้องร้องเตรียมรับมือหรือจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรว่าได้โทรไปเคลียร์กับผู้จัดหลายๆงานแล้วผู้จัดก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรทั้งบอกว่ามีผู้จัดงานรายหนึ่งพูดกับนัทว่าไม่มีบอลได้ แต่ต้องมีโชคนะก่อนหนุ่มกรรชัยขออนุญาตเปิดคลิปเสียงหลักฐานการคุยกันระหว่างเมียโชครถแห่กับผู้จัดงานที่อ้างถึงโดยมีเนื้อหาทำนองว่าตอนนี้พอจะรู้เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่ได้ขึ้นร้องเพลงคู่กับบอลเชิญยิ้มซึ่งปลายสายตอบกลับมาทำนองว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเลยพี่เข้าใจไม่มีบอลได้ แต่ต้องมีโชคนะซึ่งหลังจากที่จบคลิปบอลเชิญยิ้มบอกว่าจำเสียงได้รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้คือใครรู้นะครับว่าคุณคือใครเดี๋ยวจบรายการคุณเจอผมถึงแม้ว่าเรื่องราวดราม่าเหมือนจะจบลงด้วยดีเพราะช่วงค่ำวันเดียวกันบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงร่วมกันที่งานศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ถึงคนในคลิปเสียงลงเฟซบุ๊กว่าผมกับพี่อ้อคุยกันมาตลอดก่อนที่จะมีคลิปเสียงออกมาในรายการทำให้เข้าใจผิดว่างานไม่เอาผมเพราะพี่อ้อกับผมสนิทกันและเป็นคนเอาผมไปงานตั้งแต่แรกๆและก่อนหน้านี้พี่เขาก็หางานวงเราเหมือนกันครับวันเกิดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ผมก็ไปเอาวงเราไปเล่นในงานพี่เขาด้วยผมเข้าใจพี่ไม่มีเจตนาแบบนั้นครับน้องรับทราบและเข้าใจครับพี่เราโทรคุยกันตลอดครับขอบคุณครับที่พี่รักและเอ็นดูวงผมครับสุขภาพแข็งแรงนะพี่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ